ทำ picosure Pro นะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับทำให้ใบหน้ากระจ่างใสขึ้น แล้วก็ช่วยเรื่องของการที่ลดฝ้ากระรวมถึงกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนครับ ถ้าใครจำได้นะครับก็ มีเนี่ยภรรยาผมเขาก็จะมีปัญหาว่ากับการที่เขาเป็นโรค Hashimoto Thyroiditis ซึ่งทำให้การตอบสนองต่อการฉีด botulinum toxin เนี่ยน้อย เพราะฉะนั้นริ้วรอยที่เป็นริ้วเล็กๆของเขาเนี่ยผมก็ต้องใช้วิธีการอะไรบ้างอ่าถ้าใครจำได้มีร้อยไหมนะครับตัว volume กับ matrix เพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและทำให้ผิวหนังตึงขึ้น แล้วก็ใช้ Venus Viva นะครับ แล้วก็ใช้ picosure Pro ครับในการทำ Rejuvenation เพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน วันนี้ก็เริ่มทำกันเลยครับ Planning ของปีนี้เราทำโปรแกรม picosure Pro คู่กับ Target Cool ที่ใส่ค็อกเทลบวก Exosome เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ใบหน้ากระจ่างใสขึ้น แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยเล็กๆครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะ
ชื่อโรคเมื่อกี้อะไรนะครับ
ฮาชิโมโต ไทรอยไดติสครับผม คือคนที่เป็นโรคไทรอยด์อะครับ ปัจจุบันฮาชิโมโต ไทรอยไดติสเนี่ยเจอมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะในผู้หญิง มันจะมีภูมิต้านทานหรือมีแอนติบอดีเนี่ยมากกว่าคนอื่นๆ ปกติทั่วไป เพราะฉะนั้นเขาพบว่ามันไปมีผลทำให้การออกฤทธิ์ของ botulinum toxin หรือการฉีดโบเนี่ยได้ผลที่น้อยลงครับผม โอเค รอบแรกเนี่ยเราก็จะยิงเป็น rejuvenation นะครับ ก็จะเสียงไม่ดังนะ เราก็ไม่ได้เจ็บอะไรเยอะ หน้าไม่แดงเยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้หัว Platinum นะครับ ซึ่งเป็นตัว Focus Lens Array ของ ตัว picosure Pro ในการที่ยิงบริเวณที่มีเม็ดสีที่เข้มอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเคตะแคงให้โอเค พวกรูขุมขนนะครับ เม็ดสีส่วนเกินต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกรอยสิวรอยดำต่างๆเนี่ยก็จะสามารถกระจ่างใสขึ้นดีขึ้นได้ โอเคอ่ะเอาหัวนิดนึงนะครับ กระเป๋าเจมส์บอนด์นะครับ มีหลาย ขนาดของ Spot Size นะครับ เพื่อปรับพลังงานให้เหมาะสม อันนี้จะเป็นหัว Platinum Focus นะครับ เดี๋ยวยิงบริเวณที่เป็นลักษณะของฝ้ากระ เสียงจะดังขึ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคนไข้ก็จะรู้สึกร้อนขึ้นนิดหนึ่ง โอเค เรียบร้อย
ใช้เวลาทำไม่นาน
แป๊บเดียวเลยครับ แล้วปกตินะครับ หลังทำเนี่ยก็เราจะพยายามลดอุณหภูมิของ บริเวณผิวหนังลงให้ต่ำกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ เพราะเราพบว่างานวิจัยเนี่ยบอกชัดเจนเลยว่าถ้าหลังยิงเลเซอร์แล้วมีอุณหภูมิที่สูงเกินกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดการเข้มขึ้นของฝ้าหรือบริเวณที่ได้รับการยิงเลเซอร์ไป เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนไข้ทั่วไปที่ไม่ได้ทำโปรแกรม Target Cool เราก็ใช้การ มาร์กเย็นนะครับ แต่เดี๋ยวของมีเนี่ยเขาจะใช้โปรแกรม Target Cool ต่อ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นความเย็นนะครับ ซึ่งส่งพลังงานมาจากตัวคาร์บอนไดออกไซด์บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ส่งผ่านตัวค็อกเทล ซึ่งช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวใสขึ้นทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เนี่ย โอเค ใส่บรรจุกระสุนก่อนนะฮะ โอเค อ่ะมาโอเค เราก็จะยิงเป็นเขาเรียกว่า ice bullet นะครับ กระสุนน้ำแข็ง แล้วก็ไปอยู่บนผิวของเรา แล้วทำให้ซึมลงไปในชั้นที่เรียกว่า ดี อี เจ หรือเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างชั้นหนังกำพร้ากับชั้นหนังแท้ ซึ่งอันนี้มีความสำคัญว่าถ้าเกิดทำให้ผิวหนังชั้นนี้หนาตัวขึ้นได้เนี่ยจะทำให้ความแข็งแรงของผิวดีขึ้น แล้วก็ยาเนี่ยก็จะอยู่ในชั้นนี้นะครับ รวมถึงชั้นบนของผิวหนังชั้นแท้ ซึ่งจะมีพวกเซลล์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเม็ดสีอยู่ในชั้นนี้เป็นหลัก งั้นถ้ายาอยู่ในชั้นนี้ที่เยอะที่สุดก็จะได้ประโยชน์ที่สุดนะครับ โอเค หนึ่ง สอง ถ้าซูมดูใกล้ๆเนี่ยจะเหมือน snowflake นะครับ ที่เคลือบอยู่บนผิว แล้วก็จะค่อยๆซึมลงไป นอกจากประโยชน์เรื่องของการผลักตัวยาลงไปแล้วอะครับ หลังทำเนี่ยหน้าก็จะมีความชุ่มชื้นที่เยอะ แล้วก็ดูเงานะ ดู glossy เลย คนที่อยากได้ glossy skin เนี่ย โปรแกรมนี้สามารถตอบโจทย์ได้เลยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ